สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคน วันนี้จะมาทำอาหารแนวสไตล์อิตาลีนะคะ สไตล์อิตาเลียน ทอตะลินีอบซอส อบซอสขาวนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราก็จะตั้งหม้อน้ำก่อนก่อนอื่นเราก็จะต้ม ต้มตัวทอตะลินีก่อนนะคะ ต้มประมาณห้านาที พอหม้อน้ำร้อนแล้วเราก็ต้มเลยนะคะ ซอสนี้จะทำเองค่ะซอสเพราะว่าซื้อสำเร็จมันค่อนข้างจะแพงแล้วก็ไม่ค่อยอร่อยนะคะ ทำกินบ่อยค่ะ สูตรนี้ทำง่าย ก่อนอื่นเราก็จะมาดูส่วนประกอบก่อนนะคะ ว่ามีอะไรมั่งนะคะ วันนี้เราจะใช้แฮมนะคะ แฮมหั่นชิ้นหอมใหญ่แล้วก็ชีสบลูชีสนะคะ อันนี้ใส่ไม่เยอะนะคะ ประมาณนี้ ก็จะมีพาร์เมซานชีสนะคะ ส่วนซอสขาว ซอสขาวเราจะทำเองนะคะ กรณีที่เราหาซื้อไม่ได้นะคะ เราจะทำเองหรือ ซื้อมันก็ค่อนข้างจะแพงนะคะ เราจะสูตรง่ายๆนะคะ ซอสขาวทำง่าย ก็จะมีเนยนะคะ เนยนมแล้วก็แป้งสาลีนะคะ สามอย่างเรากระทะตั้งไฟแล้วก็เอาเนยลงนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเนยสำหรับหนึ่งที่นะคะ สำหรับทานคนเดียว แป้งแป้งนี่กะเอานะคะ ประมาณหนึ่ง ประมาณเอ่อสองช้อนโต๊ะนะคะ คือความเอาแค่ความข้นนะคะ ไม่ได้เพื่ออะไรเพื่อความข้นซอสข้นแค่นั้นเองนะคะ ประมาณสองช้อนโต๊ะ เราจะคั่วเนยกับแป้งคั่วใส่กันก่อนนะคะ อันนี้สูตรของตัวเองนะคะ สูตรดัดแปลง เคยไปกินที่ร้านแล้วมันไม่อร่อยนะคะ เคยบางร้านก็ใช่ว่าทุกร้านจะอร่อยนะคะ ไอ้ร้านอิตาเลียนเพราะว่าเขาประหยัดเครื่องนะคะ ของเราทำกินเองเราใส่ไม่ยั้งชีสอะไรเราก็ใส่ไปมันจะรสชาติมันจะเข้มข้นกว่ากัน พอเราได้ประมาณนี้เราก็เอานมลง คือกะเอานะคะ นมเทกะเอาว่าสำหรับหนึ่งที่นะคะ แค่พอข้นๆ แล้วก็คนให้มันแตกนะคะ ให้แป้งมันแตก เห็นไหมมันก็จะข้นประมาณนี้ถ้ามันข้นไปเราเพิ่มนมนะคะ สามีชวนไม่ใช่สามีชวนสามีไปกินร้านอิตาเลียนเขาบอกเธอทำอร่อยกว่าเขาว่างี้ก็เลยไม่ค่อยได้ไปนะคะ ไม่ค่อยได้เข้าเลยร้านอิตาเลียนทำเอง ลาซานญ่าอะไรพวกนี้ก็ทำเองนะคะ ใส่ชีสเยอะๆตามที่เราชอบ ไปร้านเขาก็ห่วงชีสนะคะเพราะว่าเขาต้องทำกำไรอะเนาะ นี่แหละให้ข้นประมาณนี้นะคะเราก็จะ เอาหอม ลืมคั่วหอม เอาหอมกับอ่า กับบลูชีสลงนะคะ บลูชีสลง ที่จริงเขาใช้ครีมนะคะครีมครีมสำหรับทำซอสแต่เราไม่มีนะคะเราก็เลย ทำวิธีนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ถ้ามีความรู้สึกว่าข้นไปเราเพิ่มนมได้เพิ่มทีละหน่อย จากนั้นเราก็ใส่เกลือนะคะเกลือกะเอา เกลือพริกไทย อันนี้รสดีฝรั่งนะคะคนอคือจะใส่คนอก็ได้แต่ ใส่คนอฝรั่งนะคะไม่ต่างกัน ใส่จะใส่ออริกาโน่นะคะ คือสูตรตัวเองเราชอบชีสเราใส่ชีสไปเลยนะคะชีสอะไรก็ได้ เช่นพาเมซาน ใส่พอประมาณนะคะประมาณนี้แหละ ส่วนมอสซาเรลล่าเราจะเอาไว้โปะหน้าตอนเราอบ พอเสร็จแล้วเราก็ เอาแฮมลง แฮมนี่สุกแล้วเราไม่ต้องผัดนานเราก็ปิดปิดเตาเลยก็เอาออกจากเตาเลย นี้เรารอทอตะลินีสุก
So.
ทอตะลินีครบกำหนดเวลาเราก็จะปิดเตานะคะห้านาทีผ่านไป
Kannst du auch lesen. Geklickt. Einfach raus. Nochmal klicken. Inhalt, nochmal klicken. Später. Wo wurde er geboren? Weißt du das noch?
ซอสนี่ข้นไปเราเพิ่มนมได้ ซอสที่เราได้นะ คะ
Lies mal, was hier steht, das finde ich interessant.
ซอสที่ทำไว้เราเอามาโรย แล้วเราก็จะอบ เราก็จะเอาชีสโรยนะคะ ชีสมอสซาเรลล่านะคะ ชอบเยอะๆก็ใส่เยอะๆนะคะ พาร์เมซานโรยหน้านิดหน่อย จากนั้นก็จะนำไปอบนะคะ เราจะอบไปประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ดูหน้ามันเกรียมเราก็เอาเลยนะคะ ความอบความร้อนประมาณ สองร้อยยี่สิบ ประมาณ ยี่สิบนาทีนะคะ
In Anführungsstriche.
ตอนนี้เราก็อบเสร็จแล้วเกรียมพอดีเลยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ สำหรับหนึ่งที่ นี่นะคะก็จะได้เกรียมประมาณนี้นะคะ เราก็เตรียมเสิร์ฟเลยนะคะสำหรับหนึ่งที่พอดีเลยขนาดนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ